สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะ
ครับเด้อ
เอาวันนี้มาตามแนวทางน้องไผ่ได้เพียงเด้อ
หน้าจอไว้ครับที่ครับผม
เนาะเม็ดเดียวสำหรับน้องไผ่สับเปลือเด็ก
ว่าไปใช้ไป ต้อง รอน้องไฟเนาะครับเนาะโอ้ยหมดคือจังจัดคือจัง
อ่าจะฝันตัวไหน ฟันมาแล้วพี่น้องรอติดตามไปพร้อมกันครับ
เออครับผม
อ่า อืม
หลังจากห่างหายไปนานเพราะว่าไปเข้าโรงเรียน
ครับผม
อ่า มากะว่าพ่อ
อืมไม่เจอ
อ่า อ่าเพราะว่าข้ากำลังเรียนหนังสืออยู่
ครับผม
นะครับเนาะ
อืม มาพ่อบานนี้สิเป็นยังไง
เออ
อ่าเอา เอฟ ซี รอคอยให้อ่าประเทศ
รอคอยทั่วประเทศนะครับว่าทั้งประเทศนะครับ
อ่า
เอฟ ซีครับผม
อ่า
อ่าสองงวดหายไป
อ่า
ค่าเรียนหนังสือนี่แหล้วเนาะลูกเนาะ
อ่าธรรมดา อืม
กันบอกค่าเรียนก็ออกทุกคลิปเลยมันบอก
อืม อ่าเป็นยังไงน้องไผ่ มีแนวอ่าฝากตอน เอฟ ซี บ่ อ่า
ฝันบ่ลูก
ฝัน
อืม
โอ้ เอา
ได้นอนก็เลยได้ฝันมันบ่ลูก อืมฝันว่าจังไหนลูกล่ะอืมเอองวดแรกซ้ำ
งวดแรกต้น เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
อ่า
งวดนี้งวดเข้าพรรษาดิเออ
อ่างวดนี้งวดเข้าพรรษางวดแรกพี่น้องมาลองเบิ่งว่าน้องไผ่นี่จะให้
เออ
สามเดือนบ่
ครับอืม
เข้าสามเดือนนี่ทุกงวดนี่โอ้โห
โอ้โห อืม
เออ
งวดแรกวันเข้าพรรษานะครับเนาะอ่า
อ่า
วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
<laughs> นับไปพร้อมกันเลยพี่น้อง
นะครับนับพร้อมกันเลยครับเริ่มเป็นงวดแรกเลยครับพี่ครับผม
อ่า
ฝันว่าจังไหนลูกล่ะเว้าให้ฟังหน่อยลูก
ฝัน ว่า ฝันว่าไปบุรีรัมย์
โอ้โธ่
เออ
พี่น้องมาเอิ้นไป
โอ้โห
อ่า
อยู่เฮียนทางใต้เป็นเชื้อสายเขมร
โอ้สายเขมิ้น
ปะโทปะโทปะโท
ไปบุรีรัมย์ไปเล่นแทน
โอ้
ไป
ไปเล่นแทน
ไปเรียนแทน โอ้
อ่า
ไปเล่นแทนเพราะว่ามีคนป่วยนี่
โอ
โอ้ครับ
้
ป่วยไปเล่น ไปเล่นบัดคิวเจ้าของบัดคิวสุดท้ายเพราะว่ามันหลายคน
เออ
อ่า
เป็นแสนพุ่นล่ะ
โอ
เป็นแสน้
ไปเรียนอยู่ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ป้า
โอ้
อ้อมเลยอ้อมปราสาทพนมรุ้ง
คนได้หลายอ่ะ
อ้อมเลยผู้น้อยผู้ใหญ่เล่นเนี่ยไปอ้อมเลย
อืม โอ
อืม้
ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า
โอ้ว่านกันยกพบพบอยู่หันละอืม
อืม
ไป ฮอดคิวเจ้าของไปนั่งลงเขาก็เตรียมขันมาให้
อ๋อ
ขันใส่ข้าวสารดอกไม้เทียน
โอ
โอ้้
เงิน สองสลึง
เออ
อืม
มัน ทางคนติดตาม
อืม
เขาอั่นเอาเอาขันน้ำมาให้แม่นบ่
เออ
เอาเทียนวนใส่ ผมก็เล่น
ครับ
เล่นไปเล่นมาบัดนี้จบพอดี
อืม
ส่องเบิ่งไปเห็นเลข
โอ้โหอยู่ในขันน่ะ
อืม
ในขัน
อืม อืม
สาม ห้า ศูนย์
สามห้าศูนย์ ว้าดโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
ปาดโทปาดโท
กับหกสาม
อืม
หึ
กับหกสาม
เอ้า
สามห้าศูนย์ กับหกสาม โอ้ เห็นทั้งสามตัวสองตัวบ่ลูก อยู่ในขันเดียวกันบ่
ขันเดียวกัน
โอ้อันสามห้าศูนย์นี่มันจับกลุ่มอยู่บ่ลูก
จับกลุ่ม
โอ้บัดนี้หกสามนี่ก็จับกลุ่มอยู่กลุ่มไผกลุ่มมัน
กลุ่มไผกลุ่มมัน
โอ้ เอา เอฟ ซี เอ้ย เออ
เอาบ่ผิดหวัง
เออ
นะพี่น้อง
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
บ่บ่ผิดหวัง
เออครับผม
อ่า
สมกับการรอคอย
อ่า
เออ สมกับการที่ตั้งตารอคอย
มันเป็นตัวเลขเลยบ่น้องไผ่
เป็นตัวเลข
เพิ่นเอา เทียนนั่นบ่ลูกยศลงไปกัน
เทียน
อ่ะ
หยุดเด้หยุดหนึ่งก็อ้อม
โอ
แล้วก็หยุดแล้วมันก็สิหยุดหนึ่งก็อ้อมเลย
้
โอ
อ่ะ
้
โอ้
จนกว่าแขนเขาสิออก
จนกลัวแทนสิออก อืม
แขนนี่มันก็แล้วแต่ว่าแห้งบ่แห้ง
โอ
เออ้
เอาพี่น้อง ผู้ใดฟังรู้เรื่องก็รู้เด้อ
เออ เออ
นะเป็นยังบุตำรายังของเพิ่นบุแทนแทนนี่
เออ
เนาะ
เออ
อืม
แล้วทางเขมรทางบุรีรัมย์ บ้านช่วย
อืม อ่ะ
โอ้บ้านสวยบุรีรัมย์บ่ลูก
ครับ
ว่าสวยสวยศรีสะเกษตัว
เอา
อืม
โอ
เพิ่นเฮ็ด้จังซั่นว่าสอญี่ปุ่น
ครับ
อ่าประเภทนี้เพิ่น
เอ่อประเภทนี้ ไป เอ่อล่ำอยู่เขาพนมรุ้ง เพิ่นบ่ลูก
ครับ
เขาพนมรุ้งนะครับที่ผมไปอ้อมอยู่หั่นว่าซั่นว่าปราสาทเขาพนมรุ้งครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า
อืม ผู้ใดไปฝันเห็นจังซั่นนี่โอ้โศกคักเด้หมานคักเด้
อื
อืม
ม
พากันล่ำอ้อมอยู่จนแขนสิออก
ครับ
อ่า
เฒ่าคักๆยังลำได้
อืม เด้
เออ
ย่างยังย่างบ่ไหว
ล่ำได้เฉย
เป็นร้อยแล้วนะอายุ
อายุเป็นร้อยยังยังมาล่ำอยู่
นั่งยังอยู่สีมือ
โอ
ยังสินบ้บ่ไหวแขนเขาบัดบู๊ยเลียนอ้อม
เออ
อ้าว
เด้
มาแห้งแห้งมารู้ว่ามาจะใส่
หืม
จักเอาแห้งมาได้ใส่
อืม
อ่า
เลียนอ้อม
โอ
อยู่หั่น้
อ่า
แล่นอ้อมปราสาทน่ะ
อ้อมปราสาท
ป้าตัวแต่เฮาธรรมดากันยังแล่นบ่ได้เด้
อืม
บัดแขนลงแล้วบัด
อืม
จักเอาแห้งมาได้ใส่แล่นทวนทวน
อ่า อื
โอ้ปาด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 
ม
แขนลงแล้วก็ท่องสักเค
อ่า
ท่องสักเคเทวดาขึ้นอีกก็ขึ้นอีกวัน
อ่า
ก็แล่นอยู่หั่นแหละ
โอ้ จากแขนมาเทวดาเทวดามาลงคืนอีก
ขึ้นอีก
โอ้
ท่องสักเคกามีจะลูเปก็ขึ้น
โอ
อ่า
อีกเลยบาดนี้
้
อ๋อ
ได้ยินเสียงบ่ได้เลยวะเถอะ
แล่นขึ้น
โอ
แต่มันในความฝันมันครึ้มฟ้า
้
ที่แรกมานางแรกๆค่อยๆล่ำ
เออ เออ
บัดนี้แขนเริ่มสีโล่งบัดนี้มันครึ้มมาครึ้มมา
เออ โอ้มันมืดมาขี่ฟ้า
มืดมาเลยมืดตึบ
อืม
อืม
โอ้ พอแถนลงแล้วเรียบร้อย บ่าวสักเคเทวดา
อ่า
เทวดามาลงอีกคืนอีก
อ่า
ขึ้น
ปาด
แล่นไปคนละทีคนละท่านขึ้นเหนือลงใต้แล่นไปเลย
คนนี่เป็นแสนวติลูก
เป็นแสน
เต็มเลยเขาพนมรุ้งเนี่ย
เต็มเลย
อ๋อถูก
อืม
แต่ว่าซุ่มหนึ่งคนภายนอกเขาก็บ่ให้เข้าดอก
โอ
อ่าอ่าซุมบ่
้
เพราะว่าซุ่มหนึ่งห้างเชื่อมไปกวนแทนเขาขนาด
มี
โอ
แทนก็บ่ขึ้น
้ เออเออเออสิไปแต่ซุ่มมีแถน
แม่น
อืมสู้คนธรรมดานี่บ่ไปให้บ่ให้เขาไป
บ่
อืม อืม ฟังคักๆเด้อ เอฟ ซี ครับผมสมัยก่อนนี่ข้าเจ้าเฮ็ดจังซั่นนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าล่ำแถน
อ่าอ่า
อ่า พอฮอดปีฮอดเดือนมาปุ๊บเขาเจ้าสิไป ลง
อ่า
อ่า ไปลงไปหยังไปเป็นกิจกรรม
อ่าอ่า
คือจังเขาไหว้ครูนี่ล่ะ
เออเป็น
อ่าอ่าครบรอบ
มันถึงเวลา
เออเออครบรอบมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นะครับเนาะเพราะว่าเรื่องจังซี่มีอีหลีตั้งแต่สมัยก่อน
อ่า
นะครับเนาะสมัยก่อนสมัยทุกมื้อนี่ก็ยังอยู่ป่าไป
อ่า
ครับ
ในความฝันแม่ใหญ่อันหนึ่ง ติด ก็สิบ่ไหวแล้วล่ะ
อ่า
แต่หากไปนั่ง นั่งเอาไปเอามาก็แล่นเลย
โอ
โอ้้
ว่าคน จนสิบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
อ่า
อืมพอแขนลงนี่มีแห้งลุกขึ้นแล่นเลย
อืม
โอ้
สินั่งนั่งอยู่ก็สิคว่ำแล้วนะ
โอ้นั่งกะสิล่มแล้ว
สิล้มแล้ว
เออ เห็นว่าย่ามลุกขึ้นยืนจะได้อุ้มลุกพุ่นละ
อุ้ม
เออ แต่ว่าแขนมานี่ปุ๊บนี่ เที่ยงที่นี่
เจิดเลย
โอ
โอ้้ นี่แหละเพิ่นว่ามีอีหลีสมัยนั้น
อ่า
คนคอยอายุยืน
ครับ
เพราะว่าข้าเจ้าไปลงลงแขนนั่นสิละ
อ่า
อ่าได้กำลังวังซ่ากลับขึ้นมาปุ๊บกลับไปบ้านแข็งแรง
ครับ
จากคนป่วยอยู่กับบ่ป่วย
อื
อ่าอันนี้ อ่าเป็นคนอ่าเป็นเรื่องที่เล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเนาะ
ม อืม
ทุกเมื่อนี่ก็บ่ใครได้ยินดอก
ครับ
อ่ามีแต่ข้าเจ้าว่าไปเอียงล่ะผู้ลุกพละ
อืม
แต่งชุดแดงไปเฮกันหึมหึมกัน <laughs> ก็ที่คล้ายๆกันนะครับนะอ่านะเพิ่นลบว่าล่ำแทนครับพี่ครับผม
อืม อืม
เห็นคักบ่ลูกเลขอยู่ในขันน้ำมนต์นี่
เห็น
อืม
อืม
โตสียังลูก
ฮะ
โตสียังตัวเลขเพิ่นเอาเทียนนี่สียังลงไปเฮ็ด
เทียน
อืม
เทียนนี่มันเป็น เทียนสีทองนั่นล่ะแต่หากตัวเป็นตัวเลขนี่เป็นสีแดง
โอ้ตัวเลขขึ้นมาเป็นสีแดง
อ่า
แต่ว่าเทียนนี่เป็นสีเหลืองนั่นละ
อ่าสีเหลืองสี
สีเหลือง
เออ
เทียนไงเทียนพรรษาเพีย
เทียน โอ
ปันโท
้
เพราะว่าทั่วแถมมันสิลงเด้
โอ
โอ
เขาเสียเทียนน้
้
้
อยบ่ได้
โอ้
อื
แขน
ขันกับขันใหญ่บ่ลูก
ม
ขันเพีย
โอ
อื้
ว่าสิโอ่งพุ่นล่ะ
ม
โอ
โอ้
้
แต่เป็นขันทอง
อืม
อ๋อ
เออ อืมอืม เทลงปุ๊บหมุนเป็นตัวเลขทันทีเลย
โอ้ยแสดงตั้งแต่ หกโมงแล้วนี่ ห้าโมงแล้วนี่
โอ้โห
นี่
แต่ละคน
เอาทั่วเสียได้เลขสามตัวเนี่ย
แต่ละคน
แต่ละคนน่ะ โอ้ อืม เห็นว่าเบิดขึ้นเดี๋ยวนี้นอนฝันเดี๋ยวนี้
อืม
เบิดคืน
อืม
ฝันอยู่เบิดขึ้น
อืม
ได้เลขขึ้นมาสามตัว
ผู้นั้นลงแล้วก็ขึ้นผู้นี้ตัวผู้นั้นลงแล้วก็ขึ้น้ผู้นี้ตัว
โอ
โอ้ ว่ามันที่เดียวกันตี
เปลี่ยนกัน
บ่
โอ้
เปลี่ยนกัน
อืม
โอ้พวกนี้ขึ้นเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บลงแล้วกับพวกนี้ขึ้นต่ออีก
ขึ้น
อืม
ทั่วสิวพอดเป็นแสนคน
เออ
อ๋อ
อ่า
ถูก
แต่ว่า
เทียนออกมาผู้ละเล็กนิดเล็กใหญ่
อ่า
โอ้เทียนออกมาผู้ละเหลี่ยมอีกเทียนไฟเทียนบ้านตี
เทียนไผเทียนมันเลย
โอ
อ่า
แต่ที่มีแต่สีผู้ใดมักสีขาวก็เอา
้
อ่าแล้วแต่
เทียนขาว
เออ
เตี้ย
แล้วแต่มัก
อืม
แต่ว่าของน้องไผ่นี่คือช่วงน้องไผ่ทำอยู่นี่ก็คือเห็นเลขชุดนี้
อืม
อ่าสามห้าศูนย์นี่
อืม
กับหกสามนี่
อืม
ลงแล้วแล้วมานั่งหอบว่าซั่น
โอ้
โอ้
เมื่อย
แต่หากเขาแล่นบ่รู้สึกตัว
อ่
โอ้
ตอนแล่นเพราะว่าแขนพาแล่น
า
โอ้
อ่า
แขนพาไปเลย
อืม
โอ้
อืม
ซุมหนึ่งบ่แล่นซุมหนึ่งก็เต้นเอา
บ้าน
เออ
บ้านเฮาจะบ่เสี่ยงของบ่
เต้นยอกๆคือจังนั้น
ฮะ
บ้านเฮาจะบ่เสี่ยงของบ่
บ่บ่แม่นคนละอย่างเออคนละอย่าง
บ่แม่นเด้เอาเสี่ยงของก็บ่เมื่อยดิรอดได้หมดดิ
เออ อันเสียงของมันไล่อันหนึงดอก
พูด
<laughs> แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเอง
<laughs> เด้โอ้
อืม
ซุมหนึ่งบัดขี่ม้า
โอ
อ่ะ
้
ขี่ม้าเต้นกระดับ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 ไป
โอ
อ่า
้
แล่นออก
เออแต่ละคนนี่บ่คือ้กัน
โอ
บ่คือกัน
อืมว่ามันแลนว่ามันแลนน้ำกรดกันอุดหลุด
อืม อื
<laughs> บ่ได้แท้นี่เต้นยอกๆแงกๆก็มี
ม อ่ะ
แขนไผ
ฟ้อนก็มีกระโดดก็มี
แขนไผแขนมันบัดนี้พอลงบ่แล้วก็เป่าสักเคบัดนี้
อืม อ
เออ
เอิ้นพราหมณ์มาเป่า
ื ม
โอ
อืม้
เป่าหอยแล้วขึ้นบัดนี้
โอ้
อืม
ขึ้นไปละเล่ละนาดแล้วแต่ผู้ใดสิขึ้น
อืม
โอ้ตอนปลาตะเข้เนี่ยเออขึ้นพร้อม
อ่า
ซุมหนึ่งขึ้นเป็นสิบก็มี
กันเบิดเลย โอ
ไปไผไป้มันเตี้ย
แล่นนำกัน
อืม
อ
อืมื
ม
เอา เอฟ ซี ฟังคักๆเลยครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี กับผมอ่าคือ อ่ะ
อืมอ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เอา
เอฟ ซีครับผม
ละ